ตอกย้ำอีกครั้งนะครับถึงสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับใน ส่วนของผู้เข้าร่วมท่านวันนี้อย่างที่ป้าติ๋มบอกมีทั้งใหม่ทั้งเก่าเนาะนะครับ น้องใหม่บางคนผมก็ยังไม่เคยเห็นหน้านะครับน่าจะมีโอกาสมาครั้งแรกนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสอันดีครับว่าสิ่งที่เราจะเคลื่อนกันไปต่อในอีก 18 เดือนนะครับอาจจะต้องมาดูว่าเบื้องหลังความคิดนะครับในการทำงานนี้ของเราเนี่ยเป็นยังไงครับอันนี้ผมฉายให้เห็นเบื้องหลังความคิดแบบเร็วๆนะครับงานนี้สิ่งที่เรา คิดไว้เบื้องหลังก็คือมีอยู่3เรื่องหลักๆครับงานนี้ ตัวแรกก็คือเราได้โอกาสเนาะ2เราสร้างการเรียนรู้อันที่3คือสู่การเปลี่ยนแปลง ได้โอกาสนี่หมายถึงอะไรนะครับได้โอกาสหมายถึงอะไร ได้โอกาสในที่นี้สิ่งที่ผมอยากบอกก็คือชุมชนในพื้นที่ประสบภัยสึนามิเนี่ย กี่จังหวัดนะครับ6จังหวัดเนาะใช่ไหมครับ6จังหวัดแต่ว่าชุมชนนะครับที่ได้มีโอกาสนะครับ ทำงานนี้เนี่ยณตอนนี้เนี่ย9แห่งนะครับ9แห่ง จาก6จังหวัดนะครับ น้อยหรือมากครับ เฟส1เยอะกว่านี้อีกนะครับเฟส1 11นะครับก็มี พอเปลี่ยนมาระยะที่2ก็มีบางชุมชนที่ไม่พร้อมที่จะเดินต่อนะครับก็พักไป2 6จังหวัดตอนนี้มี9แห่งนะครับชุมชน9แห่งที่มีโอกาสที่จะขับเคลื่อนงานนี้มองเป็นโอกาสมากเลยนะครับ แล้วโอกาสที่ชุมชน9แห่งที่จะได้รับการ สนับสนุนเพื่อขับเคลื่อนต่อเนี่ย คนที่ให้โอกาสจริงๆแล้วไม่ใช่สยามกัมมาจลจริงๆแล้วไม่ใช่มูลที่สถาบันวิจัยท้องถิ่น แล้วจริงๆแล้วก็ไม่ใช่พี่เลี้ยงงานวิจัยเพื่อท้องถิ่น3จังหวัดคนที่มอบโอกาสให้เราในประชาชนนะครับ อย่างที่ป้าบอกว่าเงินบริจาค80ล้านเนี่ยนี่เป็น20ล้านที่เหลือสุดท้าย ที่ประชาชนคาดหวังว่า เขาบริจาคมาแล้วจะลงไปถึงชุมชนที่ได้รับ ปัญหาแล้วก็เผชิญกับภัยสึนามินะครับ ดังนั้นเงินตรงนี้ไม่ใช่เงินของกัมมาจลไม่ใช่เงินของวิจัยท้องถิ่นนะครับแต่เป็นเงินของประชาชนนะครับซึ่ง9แห่งที่มานั่งวันนี้เนี่ยเราได้โอกาสตรงนี้นะครับประชาชนมอบโอกาสให้เรานะครับ2เมื่อได้โอกาสแล้วสร้างการเรียนรู้นะครับงานของเราเนี่ยขับเคลื่อนด้วยกระบวนการ R D and M ตัว R ตัว E ตัว M หลายคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกว่ามันคืออะไร RDFM ยังไม่บอกครับ เดี๋ยว เชษจะมาบอกให้นะครับ อันที่3สู่การเปลี่ยนแปลง อย่างที่บอกว่า บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาบริจาคมาให้กับทั้ง6จังหวัดที่ได้รับภัยตรงนี้ เราเอามาแค่9เนี่ยมันจะยุติธรรมไหม เราไม่ได้มองว่างานนี้จะสร้างความเปลี่ยนแปลงแค่9นะครับ เราต้องการสร้างความเปลี่ยนแปลงมากกว่านั้น เพียงแต่ว่า เราไม่มีงบประมาณมากพอที่จะทำให้กับทุกชุมชนที่ประสบภัย เราต้องการสร้างแบบอย่าง ทุกท่านที่นั่งตรงนี้แหละครับ 9 แห่งเนี่ย เราคาดหวังว่ากระบวนการที่เราจะทำต่อกันในอีก 18 เดือนเนี่ย ท่านจะเป็นแบบอย่าง ให้ชุมชนอื่นๆ ได้มาเรียนรู้ แล้วเอากระบวนการนี้ไปใช้นะครับ นี่คือสู่การเปลี่ยนแปลง และประเด็นสุดท้ายคือ ผมเขียนไว้ว่าโครงการจบแต่งานไม่จบ งานที่เราทำตรงนี้ไม่ได้เป็น โครงการที่รับมาแล้วก็ทำให้บรรลุวัตถุประสงค์โครงการแล้วก็จบกัน เราคาดหวังว่างานนี้จะเป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นจุดตั้งต้นให้นะครับสำหรับบางที่ แต่คาดหวังว่างานจบโครงการจบงานไม่จบนะครับ หวังเรื่องของการขับเคลื่อนที่ต่อเนื่องนะครับ เพียงแต่ว่างานนี้เนี่ยโอกาสที่ประชาชนมอบให้ เราเอามา ตั้งต้นด้วยกระบวนการในแบบเราที่จะเคลื่อนเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ทำให้เห็นเบื้องหลังความคิดนะครับว่างานนี้เราคิดกันยังไงนะครับ ถ้าในเชิงเป้าหมายเนี่ยย้ำอีกทีนึงนะครับ ชุมชนบริหารจัดการตัวเองนะครับ 9 แห่งนะครับ อันนี้ตัวเลขผิด 9 แห่ง เราคาดหวังด้วยการขับเคลื่อน ภายใต้ข้อมูลนะครับ ภายใต้ความรู้ ภายใต้การมีส่วนร่วมและ สิ่งที่เพิ่มมาในงานระยะที่2นะครับ ก็คือเรื่องของภาคีเครือข่ายนะครับ ชุมชนบริหารจัดการตัวเองในความหมายของเรา เป็นชุมชนที่บริหารจัดการตัวเองได้อย่างมีชั้นเชิงนะครับ ไม่ใช่หลับหูหลับตาบริหารจัดการตัวเอง แต่ชั้นเชิงที่ว่าสิ่งที่จะทำให้ชุมชนเรามีชั้นเชิงในการบริหารจัดการคือสิ่งพวกนี้แหละครับ บริหารจัดการด้วยข้อมูล ด้วยความรู้ ด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของชุมชน และที่สำคัญ ไม่ใช่ว่าชุมชนบริหารจัดการตัวเองเราจะไม่พึ่งใครนะครับ แต่ว่าเราทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ที่เขาพร้อมจะสนับสนุน โดยคาดหวังว่าชุมชนบริหารจัดการตัวเองนะครับ 9 แห่งเนี่ย ปลายทางของเราคาดหวังเห็นศักยภาพในการจัดการตัวเอง ของทั้ง 9 แห่ง ที่บอกว่ามันเพิ่มมาจากระยะที่ 1 ก็คือมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับ เดิมทำเรื่องแปรรูปสัตว์น้ำ เดิมทำเรื่องของการจัดการอ่าว เดิมทำเรื่องของทำปลา งานระยะที่ 2 ไม่ใช่เท่านั้นนะครับ จะเห็นศักยภาพที่หลากหลายมากกว่านั้น ซึ่งคาดหวังว่าศักยภาพที่ว่าจะนำไปสู่การคลี่คลายปัญหาเดิม สามารถรับมือกับเรื่องใหม่ๆและสุดท้ายชุมชนกำหนดชีวิตทิศทางของตัวเองได้ว่าอยากจะไป ถึงตรงไหนนะครับ อันสุดท้ายแล้วครับผมมีแค่3สไลด์ตอนนี้นะครับเราตั้งต้นที่ทุนเดิมของชุมชนจากระยะที่1นะครับที่สร้างไว้ทั้งคนทั้งความรู้ทั้งกลไกเนี่ยเราคาดหวังว่าจะมาขับเคลื่อนงานระยะที่2นะครับคือจากเดิมเรื่องที่ทำเนี่ยอาจจะเชื่อมโยงกับ เรื่องอื่นๆในชุมชนเชื่อมโยงกับพื้นที่อื่นๆนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับกลไกนะครับที่มีอยู่ในท้องถิ่นกลไกของหน่วยงานภาครัฐที่เข้ามานะครับแล้วก็นำไปสู่ปฏิบัติการโดยตรงกลางนี้พี่เลี้ยงนะครับทั้ง3จังหวัดเนี่ยแหละครับจะไปทำงานร่วมกับท่านชวนสรุปบทเรียนวิเคราะห์โจทย์วิเคราะห์กิจกรรมแล้วเข้าไปหนุนเสริมแล้วก็เชื่อมโยงหน่วยงานต่างๆนะครับโดยปลายทางเราอยากจะเห็นทั้ง9แห่งนะครับเป็นชุมชนบริหารจัดการตัวเองที่เป็นแบบอย่างนะครับให้ชุมชนอื่นๆได้มาเรียนรู้นะครับก็คงเป็น3สไลด์หลักๆนะครับทำให้เห็นว่าถ้าเราจะไปต่ออีก18เดือนนะครับความคิดเบื้องหลังเรามีประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับเพราะว่าในส่วนของโครงสร้างการทำงานระยะที่2เนี่ยนอกเหนือจากพี่เลี้ยงแล้วกลไกหนุนเสริมที่ผมบอกจะไปหนุนเสริมท่านอย่างใกล้ชิดเกาะติดและต่อเนื่องมากยิ่งขึ้นจะมีกลไก อย่าง บางคงนะครับแล้วก็น้องเชษฐ์นะครับจะเข้าไปทำงานร่วมกับพี่เลี้ยงจังหวัดท่านนะครับเชื่อว่างานระยะที่2เนี่ยเข้มข้นและสนุกกว่างานระยะที่1แน่นอนผมคุยไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณป้าติ๋มขอบคุณพี่ต๋อง เมื่อกี้ ผมชอบที่ป้าติ๋มคุยเรื่อง มันไม่ใช่กระบวนการจัดการโดยคนนอกอีกแล้วตัวอย่างการจัดการโดยคนนอกที่ชัดเจนและล้มเหลวที่สุด คือการเข้าไปหาแก้ปัญหาอิรักของอเมริกัน เข้าไปจัดการปัญหาตะวันออกกลางโดย เอาทหารลงไป อันนี้เป็นกระบวนการจัดการโดยคนนอกที่ มันยืนยันซ้ำแล้วซ้ำอีกว่าอะไรก็ตามที่คนในไม่ได้เริ่มต้นจากการแก้ปัญหามันล้มเหลวแน่นอน กระบวนการแก้ปัญหา3จังหวัด ที่เอาคนนอก ลงไปแก้ปัญหาเป็นหลักมันก็ยังคาราคาซังมาเป็น10ปี กระบวนการแก้ปัญหา พื้นที่ที่ใกล้บ้านเราที่สุดแต่ว่าฟื้นตัวและชัดเจนที่สุดที่ผมว่า10ปีให้หลังปีนี้ครบรอบ10ปีสึนามิและชัดเจนที่สุดเพราะเขาได้รับผลกระทบมากที่สุดคือ การฟื้นตัวของบรรดาอาเจ มีคนตายไปเกือบ 300,000 ชีวิต หลังสึนามิเมื่อ 25 ธันวาคม 2547 9 นาฬิกา คนเกือบทั้งเมืองนะครับหายไป หลังจากนั้นบันดาอาเจกลับมาสู่การฟื้นตัวใหม่วันนี้ล่าสุดที่ ผมได้ดูสกู๊ปที่ไทย PBS ทำแล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศทำก็คือว่า อาเจกลายเป็นเมืองใหม่ ที่พลิกฟื้นตัวจากการคุยกันของกลุ่มคนข้างใน ถ้าเราจะรับรู้ข้อมูลข่าวสารของอาเจก็คือว่าก่อนหน้านั้นเขามี การขอยื่นแบ่งแยกการปกครองตนเองจากอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเป็นประเทศหนึ่งที่มีเกาะมากที่สุดในโลก เป็นประเทศแห่งหมู่เกาะและอยู่ในวงแหวนแห่งไฟ มีภูเขาไฟที่ยังมีชีวิต มากที่สุดในโลก มีแผ่นดินไหวที่สุดมากที่สุดในโลก แต่มีประชากรมุสลิมมากที่สุดในอาเซียนคือ200ล้านคน การจัดการของอาเจน่าสนใจ นี่ถ้าสยามยังมีเงินบ้าง อาจจะไปดูงานอาเจกันนะครับ <laughs> เมื่อกี้คุย